นักเรียนได้มีโอกาสจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะส่งเสริมการมอบทุนนี้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อยอดเป็นลักษณะของการฝึกงานก็ได้นะครับหรือจะเป็นการจบแล้วกลับมาทำงานกับบริษัทเรานะครับเรายินดีสนับสนุนชุมชนเสมอนะครับผมมองว่าการพัฒนาการเป็นหน่วยงานองค์กรบริษัทที่ดีเนี่ยต้องมีการสนับสนุนชุมชนให้ชุมชนนี้เติบโตไปกับเรานะครับอย่างยั่งยืนไม่ใช่องค์กรอยู่ได้บริษัทอยู่ได้ชุมชนไม่พัฒนานี่ไม่ถูกต้องนะครับสิ่งที่ดีคือเราโตไปด้วยกันครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเราที่เรามองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราคืนให้แก่สังคมได้นะครับแล้วเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะทำให้ดีต่อไปขอบคุณครับ
หลักเกณฑ์หลักการในการมอบทุนนะครับเรา
โดยหลักเกณฑ์เนี่ยครับก็จะมีหลักเกณฑ์จะมีหลักเกณฑ์อยู่แล้วนะครับทางฝ่ายประสานงานกับผู้นำชุมชนก็มีการคุยกันหลักเกณฑ์โดยมันมีเยอะนะครับผมโดยคร่าวๆแล้วกันเกณฑ์เฉลี่ยจะต้องเกิน 2.75 นะครับความประพฤติดีนะครับผู้นำชุมชนคณะกรรมการจะแบ่งเป็น2ฝ่ายทั้งทางบริษัทและทางชุมชนก็จะมีการ ดูเขาเรียกว่าอะไรดีประวัตินะครับแล้วก็คัดกรองนะครับทั้งนี้เราเปิดกว้างนะครับถ้าสมมติว่าชุมชนเขาอยากจะเสนอมากกว่า 3-4 คนเราก็คัดดูกันนะครับว่าเรา support เต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ขอให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานคือ 2.75 ความประพฤติดี ได้รับการสนับสนุน จากชุมชนพอสมควรมีโอกาสในความมีแนวทางในการศึกษาที่ชัดเจนนะครับเราเองก็อยากให้เด็ก ได้เลือกในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะครับเราไม่ได้บังคับว่า น้องๆได้ทุนไปแล้วจะต้องไปเรียน 1 2 3 4 5 น้องเรียนอะไรก็ได้ที่น้องชอบนะครับเป็นสิ่งที่ดีเสมอกับประเทศชาตินะครับจุดสุดท้ายผมอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้มีโอกาสการศึกษาที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่คือปัจจัยสำคัญในอนาคตผมเนี่ยคนรุ่นเก่าแล้ว <laughs> อีกไม่เกิน 20 ปีก็จะลาโลกนี้ไป <laughs> ก็จะต้องเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็หวังว่าก็จะประมาณนี้นะครับก็คิดว่าดี ถ้ามีอะไรแนะนำ
ยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ นายธีรพงษ์มานะต่อจากชุมชนบ้านนาใหม่ เกรดเฉลี่ย 3.20 ค่ะ น้องๆเกรด ยินดีด้วยนะคะ ลำดับ ยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไป ค่ะนางสาวณัฐนิจากชุมชนบ้านบางละมุงเกรดเฉลี่ย 3.75 ค่ะด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะลีพรหมชนกสกุลจากชุมชนวัดมโนรมเกรดเฉลี่ยเชียงใหม่ค่ะ ก็คุณแม่มารับแทนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัล
ถือให้ท่านนายกก็ได้
ท่านกรรมการผู้จัดการอันทสิทธิ์ ชัยกัญญพฤกษ์กอชัยท่านประธานนะคะทั้งชุมชนทั้ง ชุมชนนะคะ นักเรียนนักศึกษาที่ทุกท่านนะคะที่ได้รับทุนการศึกษาจากบริษัท ยูนิไทยชิปยาร์ดและบริษัท ซียูอีแอล ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลนครแหลมฉบัง และเองก็ต้องขอชื่นชมทางท่าน ส่วนทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเด็กและเยาวชนและบางคนบ้านไปก็บางทีเรียนไม่จบ นะคะแต่ของบริษัทยูนิไทยนี่ ให้เด็กทุกคนของเราเนี่ยมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะ เรียนในวิชาที่